เปิดโปรเจกต์ปิ่นโตโมเดลธุรกิจใหม่นะครับ ซึ่งเป็น Subscription Model นะครับ มอบสิทธิประโยชน์นะฮะส่วนลดพิเศษสุดคุ้มให้กับบรรดาลูกค้านะครับ เรียกได้ว่ายิ่งอยู่นานยิ่งได้รับส่วนลดมากยิ่งขึ้นครับ คุณสุชาดาธีระวชิรกุลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ULife ได้เปิดโมเดลธุรกิจใหม่ ภายใต้โปรแกรมปิ่นโตสุขภาพดี ซึ่งถือเป็น Subscription Model นะครับมอบสิทธิประโยชน์ส่วนลดที่คุ้มค่าที่สุด โดยแบ่งเป็น Happy ปิ่นโตนะครับคือสมาชิกใหม่ที่สมัครเข้าโปรแกรมใน 1-6 เดือนจะได้ส่วนลดเพิ่ม 10% และต่อเนื่องเดือนที่ 7 ก็จะได้อัปเกรดเป็นพรีเมียมปิ่นโต รับส่วนลดเพิ่ม 15% ทันที ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในโปรแกรมปิ่นโตนะครับได้คัดเลือก 3 ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพ ภายใต้แบรนด์ Beyond นะฮะที่ได้รับความนิยมสูงสุด ได้แก่ Beyond Magi Plus Beyond Protein D Plus แล้วก็ Beyond Indian Gooseberry กิจกรรมครั้งนี้ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนะครับ แถมเรียกเสียงกรี๊ดกราดด้วยการเปิดตัว Ambassador สุดหล่อทั้ง 3 ท่านนะครับ ซึ่งเป็นนักแสดงวัยรุ่นช่อง 8 นี่แหละฮะ ไงหล่อไหม
น่ารัก
ครับนะฮะนั่นนะครับนี่นะฮะเป็น brand ambassador นะฮะดาราจากช่อง 8 นั่นเองนะครับ ฟังเสียงของประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ULife กันครับ
เป็นโปรแกรมสั่งซื้อแบบ Subscription นะคะ สั่งซื้อครั้งเดียวจัดส่งฟรีถึงบ้านทุกเดือนเลยค่ะ กับโปรโมชั่นสุดคุ้มนะคะ ลด 10-15% ตลอดโปรแกรมค่ะ เพราะฉะนั้นมาผูกปิ่นโตอาหารเสริมเพื่อสุขภาพกันนะคะ
ครับต้องผูกแล้วนะ
อืม
นี่โอ้ใครอยากผูกผูกเลยนะฮะหนุ่มภูมิหนุ่มปรัดแล้วก็หนุ่มตะวันนะครับ brand ambassador ทั้ง 3 คนนี่ฮะเดินทางไปมอบปิ่นโตสุขภาพดีให้กับผู้โชคดีนะครับในช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาด้วยตัวเองเลยนะฮะ
ค่ะ
เซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์มาก มีคนหล่อมานำสุขภาพดีๆมาให้ถึงบ้านโอ้
ใช่ครับก็สร้างความประทับใจแล้วก็ตื่นเต้นที่มีศิลปินทางช่อง 8 มาเซอร์ไพรส์ส่งสินค้าถึงให้ที่บ้านเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ตัดสินใจเข้าโปรแกรมปิ่นโตสุขภาพดีอย่ารอช้านะครับสิทธิประโยชน์ดีๆกับสินค้าเพื่อสุขภาพพร้อมกิจกรรมอีกมากมายอย่างต่อเนื่องตลอดแคมเปญสมัครปิ่นโตสุขภาพดีได้ที่ Line @ulifespace หรือว่าติดต่อตัวแทน ULife ได้